สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีรอบประมาณ 3-4 ทุ่ม ลุกมากินกาแฟดำหิวข้าวนะคะ ตะบะแตกมา 2 วันแล้วนะคะ ควบคุมน้ำหนักไม่ได้ จะแม่นเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าพี่น้อง แล้วก็มาไปซื้ออายไลเนอร์มา ก็เลยมากรีดเหมือนแต่ก่อน ลองแต่งหน้าเบิ่งนะคะ แต่งดูไม่ได้ไปไหนนะ เดี๋ยวก็อาบน้ำแล้วนะ พี่น้องว่าจังใด เริ่มแบบว่าอยากใช้แบบปัดมัสคาร่งคาร่า อายไลเนอร์ ทาแป้งพับ ปกติไอจะไม่ทาแป้งพับนะคะทุกคน อันนี้ไอลองดู ไอไปซื้อมาของเมเบลีนนะคะ จักบาท 200 กว่าบาท ก็เลยมาทาดูนะคะ พี่น้องว่าจังได ลุคอย่างนี้โอเคไหม เพราะว่าแต่ก่อนไอเป็นคนกรีดตานะคะ แต่อันนี้คือไอกรีดหนา ปกตินะไอกรีดนิดเดียว แต่ว่าไอลืมการกรีด เพราะว่าไอบ่ได้กรีดนานเนาะ ไอก็เลยลืมเนาะทุกคนเนาะ วันนี้ไอก็มาพูดปะกับทุกคนเนาะ กินกาแฟไปนำพูดคุยไปด้วยนะคะ ไอจะมาพูดปะเรื่องมีคนสนใจคอนโดของไอเนาะ คอนโดของไอเป็นคอนโดมือสองที่อายุเยอะแล้วนะคะทุกคน มันบ่ได้แม่นคอนโดแบบว่าที่ดีนะคะ เป็นคอนโดสำหรับคนชั้น คือแบบชนชั้น คนอะ มนุษย์มันจะมีอยู่สามชั้นเนาะ ชั้นสูง ชั้นกลาง ชั้นทั่วไป ที่ราคาถูกๆนะคะ ที่ไอจะขายนี่คือขายพร้อมกับคนเช่านะคะทุกคน คือเขามีคนเช่าอยู่แล้ว เหตุที่อยากขายคือไอได้เงินมาลงทุนทำอย่างอื่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไอก็คิดว่าไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในสังคมของกรุงเทพแล้ว ก็เลยคิดว่า เออ ก็ขายออกไปแล้วก็จะเอาเงินมาลงทุนทำอย่างอื่นเนาะ สำหรับคนที่ถามว่า แล้วพวกเกาลงเกาลัดพวกอะไรอย่างเงี้ย น้องไอยังขายอยู่ไหม ยังขายอยู่นะคะ จะถึงตอนไหนยังไม่รู้เลย แต่ว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคนจ๋า ส่วนเนื้อโคขุน ไอก็คิดว่าไอจะไปซื้อแล้วก็เอามาทำเป็นแพ็กเกจของตัวเองเหมือนตอนที่น้องแอนเพิ่นเคยทำ แต่ก่อนแอนเพิ่นก็เคยทำนะคะทุกคน ทำแพ็กเกจของตัวเองแล้วก็ขาย เพราะว่าสกลนครนี่ก็จะขึ้นชื่อของพวกส้มตีนงัว ส้มตีนงัวโคขุนได้ แล้วก็เป็นเนื้อโคขุนขึ้นชื่อนะ แต่ไอก็คิดว่า เออ ไออยากหันไปเฮ็ดทางนั้นคือกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรขาย คลิปก็ไม่ค่อยได้ลง เพราะว่า 2-3 มื้อที่แล้วไปปาร์ตี้นะทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตตัวเองแบบเต็มที่มากนะคะทุกคน ก็รู้สึกว่ากินเข้าไปไม่เท่าไหร่ก็เมานะคะ เออ ไอก็เมา วันนี้ก็มาถามทุกคนว่าแต่งหน้าอย่างนี้โอเคไหม แต่ว่ากรีดตาคือจะไม่กรีดแบบว่าไม่เยอะขนาดนี้นะ เพราะว่าอันนี้คือค่อนข้างที่จะกรีดหนานะ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในทุกคน แต่ว่ายากที่สุดคือหยัง ผมว่าไอลดน้ำหนักจังใดมันก็บ่ได้ บ่ได้ มันหลุดทุกคนเอ้ย ไอแล้วเมื่อย ท้อแท้หัวใจ จักสิไปจังใด แรกๆล่ะคิดว่า อายอยากพึ่งยาลดความอ้วน พี่น้องว่าแนวใด พี่น้องคิดว่าแนวใด บอกอายแน่ ยาลดความอ้วนตัวใดที่บ่เป็นอันตราย ที่บ่บีบหัวใจ แบบนี้นะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอายเห็นแบบว่าเน็ตไอดอลหรือพวกติ๊กต็อกเกอร์หรือหยังแบบนี้นะ เขาแบบเป็นคนอ้วนๆ เลยนะ แล้วเขาก็ไม่เท่าไหร่ เขาก็จ่อยลง อายบ่รู้ว่าเขาตัดกระเพาะหรือว่าหยังแบบนี้นะ เหมือนแบบว่าพวกโกโก้ของคนดังๆ เงี้ย เฮากินมันก็บ่ได้ผล กาแฟควบคุมน้ำหนัก เฮากินมันก็บ่ได้ผล อายก็เลยคิดว่าสิไปทางไหนดี แบบนี้นะทุกคน ก็ท้อแท้ คือมื้อเฮาลดมาตั้งมื้อที่ 7 ละ มันกำลังสิลง มันก็ปืดขึ้นมาอีก อันนี้ก็ยังดีไปจับมาก็คือแบบยังจับได้อะนะทุกคนจ๋า นั่นแหละ ก็เลยมาพูดปะกับทุกคน แต่ว่าหลุดมื้อนี้ก็คือเฮาเมื่อยเนาะ มันฮ้อน ก็เลยอยากกินแบบว่าเป็นน้ำหวาน ก็ซื้อโค้กมากินอีกบัดนี้ กินโค้กมาแล้วบัดนี้ คือจะกินส้มก็กินส้มมะม่วงอีก แต่ถามว่าส้มมะม่วงนี่มันก็บ่ได้อ้วนแฮง แต่ว่าด้วยความที่มันมีน้ำตาล น้ำปลา ปลาดงปลาแดกหั้นนะ โอ้ ก็เลยแบบว่าสิไปต่อหรือพอส่ำนี้ มันท้อแท้ได้ทุกคน การลดน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่เป็นอะไรที่ง่ายเลยเนาะนะคะทุกคน อายละเมื่อย เมื่อยนะ เพื่อสิข้ามไปแต่ละสเต็ปเนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งอายเห็นเพิ่นว่า ปากร้ายนะเธอ เพราะว่าตัวที่อายเว้านะ เอ้า สิบ่ให้อายปากร้ายจั่งใด บางเทื่อนะ เฮาบ่ได้ฮู้จักกันเลยนะคะ เฮาบ่ได้ฮู้จักกันเลย เจ้ามาด่า ด่า ด่าอาย โดยที่บ่ฮู้ว่าอายน่ะเป็นไผ และอายก็บ่ได้รู้ว่าเจ้าเป็นไผ แต่เจ้าด่าข้อยแบบว่าสบายเลย พออายตอบกลับ ก็ว่าอายปากเก่ง เอ้า สิให้เฮ็ดจั่งใด สิให้อายขึ้นซงขึ้นศาลเหรอ อายบ่เฮ็ด อายเฮ็ดบ่ได้นะคะ เพราะว่าหยัง อายว่ามันไร้สาระนะคะ คุณด่าข้อยได้ เจ้ามาฮอดหน้าช่องของข้อย เจ้ามาด่าข้อย พอข้อยด่าคืน พระเจ้าบอกว่าข้อยรับบ่ เจ้ารับบ่ได้ มันก็บ่แฟร์ เจ้าก็ต้องรับให้ได้ติล่ะ เจ้ามาหาในพื้นที่ของข้อยเอง แล้วทีเนี้ยเจ้ามาด่าข้อย ข้อยตอบไปในเชิงที่ข้อยบ่ได้ด่า ข้อยก็อธิบายในแบบของข้อย แล้วเจ้ารับบ่ได้เอง บางคนนะคะทุกคน อายสิบอกหยังให้ฟัง ที่อายบอกว่า คลิปที่บอกว่าป้าใจดำมาก บ่ส่งเงินให้ ก็คืออายมาตอบคอมเมนต์ว่า เอ้า พ่อใหญ่ลาวคือใจดำแท้ บ่ส่งเงินให้น้องอายเลย มันแม่นอีหลีบ่ อายก็มาเว้ามาบอกว่าป้าใจดำ อายบ่ได้เว้าเอง ก็คืออายเอาคอมเมนต์นะมาเว้า แต่ว่าคนเรานะ สักแต่ที่จะพูด อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ สักที่จะไปแค่พูด คือฉันไปเบิ่งแค่หัวข้ออะ ฉันเห็นหัวข้อ แล้วทีนี้ฉันดูแค่ไม่ถึง 1 นาที ฉันอยากเม้น ความเป็นจริงเป็นยังไงก็ช่าง แต่ฉันอยากเม้น อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับทุกๆ คน เพราะว่าอย่างบอกคนเรานะคะ จะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็น เป็นแบบนี้เด้อ ข้างในเด้ ไม่รู้ อายถึงบอกว่าเข้าไปฟังก่อน เพราะว่าอายก็เฮ็ดคลิปแค่ 10 กว่านาที กระชับขึ้นมา เข้าไปฟังก่อน ไปเบิ่งก่อน บ่แม่นว่าเจ้าสักแต่ที่จะว่า จังนั้นจังนี้เด้อ จังนั้นจังนี้เด้อ มันก็ไม่แฟร์สำหรับอาย แต่พอสมมุติว่าอายตอบกลับมา เจ้าก็ว่าให้อายนะคะ อายมีสิทธิ์นะ อายมีสิทธิ์ที่อายจะด่านะคะ อายมีสิทธิ์ที่อายจะพูดไม่เพราะ อายมีสิทธิ์ที่จะพูดว่าให้คนที่มาล่วงเกินในพื้นที่ของอายนะคะ ถึงมันจะเป็นพื้นที่สาธารณะก็จริง แต่อายก็มีสิทธิ์ที่จะด่าคืนเหมือนกัน แต่อายก็เคยบอกว่าช่องของอาย อายไม่อยากด่าคืน เพราะว่าคนที่เบิ่งอาย โดยส่วนมากก็เป็นคนที่อายเคารพ ถึงอายสิด่าแค่คนคนหนึ่ง ถ้าสมมติอายบอกมึงกูโตนั่นนี่ โตเอีย ตัวอัดแอดแอด แบบนี้มันฟังแล้วมันดูไม่ดีนะคะ เพราะว่าบางคนก็สิบอกว่าถ้าสมมติว่าอายไปว่าแบบนั้นใช่ไหม ก็จะว่าน้องอายทำไมไม่น่ารักเลย น้องอายทำไมเปลี่ยนไป สิ่งที่อายเจอเดมนะคะ สิ่งที่อายเจอ แต่ก่อนอายไม่ได้เจออะไรเลย ชีวิตของอายเจอแต่คนรัก คนเมตตานะคะ มีแต่คนแบบว่าถูกใจในสิ่งที่อายเฮ็ดตอนที่อายอยู่กับพ่อใหญ่ น่ารักมากเลย ฉันรักเธอ ฉันชอบเธอ เธอดูแลแฟนเธอดีนะคะ นี่คือสิ่งที่อายได้เจอสมัยก่อน แต่ปัจจุบันสิ่งที่อายเจอคือมันหลาย มันเยอะทุกคนจ้ะ มันเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างแต่ก่อนอายบ่เจอ คืออายบอกว่าแต่ก่อนคนติดตามหลักหมื่นนะคะ คนติดตามหลักพันหลักหมื่น พอมาหลักแสนมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากคนที่แบบว่าเป็นครอบครัวของเรา มันมีคนข้างนอกนะคะ เพื่อนบ้านป้า เพื่อนบ้านที่ไม่ชอบเราเข้ามาแทรกนิดหน่อย พอมีแบบว่าอิริยาบถในคลิปนั้นนะคะ แล้วทีนี้อ่ะบางครั้งอายรู้ว่าการที่อายยกตัวอย่างมาคอมเมนต์อย่างเงี้ย ทุกคน คนที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ คนที่เขาทำคลิปเขาจะรู้ว่าคลิปแบบไหนคนดู คลิปแบบไหนสร้างรายได้ คืออายเนี่ย เอา อายยกตัวอย่างมาคุยอย่างเงี้ย อย่างน้อยคลิปนั้นนะได้แล้ว 5 เหรียญ 6 เหรียญ 7 เหรียญ คลิปไปหากบหาเขียด ไปมืดๆนะ อายไปมืดๆนะทุกคน เพื่อสิตัดคลิปได้ บ่ได้ง่าย ไปทั้งวัน เหนื่อยก็เหนื่อย ได้เหรียญหนึ่ง 2 เหรียญ 60 70 บาท อันนี้อายนั่งเว้าแป๊บเดียว อายได้ 10 เหรียญก็มี 15 เหรียญก็มี 20 เหรียญก็มี เอา แล้วเรารู้ว่าคลิปยังไงคนดู เราก็ต้องทำคลิปอย่างนั้นใช่ไหมทุกคน บางครั้งหัวข้อมันอาจจะไม่มีอะไรเลยนะคะ มันอาจจะไม่มีอะไรเลย แค่เรายกตัวอย่างว่า คนถามมาแบบนี้ เราก็ตอบไป ทุกวันนี้เคยบอกว่าคอมเมนต์ อายจะบ่ค่อยตอบให้แบบว่ารุนแรง อายก็จะมาพูดอย่างเงี้ย เพราะว่าอะไร มันก็เป็นสิทธิของอายนะคะ ส่วนตัวสาธารณะ ส่วนถึงเจ้าสิบอกว่าเจ้าเป็นสาธารณะ ทุกคนสามารถที่จะพูดได้ ได้ค่ะ สนุกปากเจ้าบ่เป็นหยัง ข้อยทุกข์กะอย่าข้อย ข้อยทรมานกะอย่าข้อย ขอแค่เจ้าสบายใจ เพราะอายเว้าคำแฮงๆ นะคะ แรงสำหรับอายอาจจะไม่แรงเท่าช่องอื่นที่เขาด่าด้วยซ้ำไปนะคะ คนอื่นเขาด่า คนที่เขาเม้นด่าเขา เขาเห็นมีแต่คำแบบแฮงๆ โดยที่อายไม่เคยมีคำนี้ออกจากปากอายเลย เพราะว่าหยัง อายยังอยากคงความเป็นอาย ความที่แบบว่าอายเคารพทุกคนนะคะ บางคนแยกไม่ออกนะคะ คำว่า FC กับป้าข้างบ้าน FC นี่คือแฟนคลับนะคะ F ย่อมาจากแฟน C มาจากคลับ แฟนคลับคืออะไร ฐานคนที่เรารักเรานะคะ ฐานคนที่เขารักเรา คนที่ฮักเฮาเขาเอิ้นว่า FC นะคะ ข้อยเป็น FC เจ้าเด้อ ก็คือคนที่ติดตามเรา รักเรา ชอบเรา แต่ว่าคนที่มาด่าเรา คนที่มาว่าให้เราอย่างนี้เขาไม่ได้เรียก FC นะคะ แยกผิดนะคะทุกคน เจ้าแยกผิดเด้อ เจ้าใช้คำผิด ที่แบบว่า FC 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 คือคนที่ติดตามเรา รักเรา คนที่มาว่าให้เราด่าเราก็คือป้าข้างบ้าน เขาไม่ได้ชอบเรา อย่างนั้นเขาไม่ได้เรียก FC นะคะทุกคน บางคนใช้คำผิดว่า FC จังนั้นจังนี้ เป็นหยังอายถึงบ่อยากแบบว่าสวัสดีค่ะ FC อายก็บ่ได้เว้าช่องอื่นได้ คือตัวอายเนี่ยอายเว้าบ่ได้ เพราะนะคือคนในครอบครัวอายนะคะ FC เนี่ยมันต้องใช้สำหรับคนที่เขาดังจริงนะคะ เขาดังจริง เขามีชื่อเสียงจริง แต่สำหรับตัวอาย คนที่มาดูอายนะคะ เบิ่งอายนี่ก็คือพี่น้อง อาจจะมีแบบว่าแทนเจ้าของว่าอายเจอ FC แบบนี้นะ อาจจะมี แต่จะให้เอ่ยว่าอายมี FC นะ จังนั้นจังนี้ อายรู้สึกว่าอายกระด้างปากนะคะทุกคน เพราะว่าอายบ่ได้แม่นคนดัง นั่นแหละค่ะ ก็เลยมาพูดปะกับทุกคนว่า เมื่อใดที่แบบว่าอายเว้า เจ้าก็ต้องฮับให้ได้ บ่แม่นว่าปากร้ายนัก อย่างแบบนี้นะ ถ้าสมมุติว่าอายอยากเฮ็ดคอมเมนต์ถามตอบ เฮ็ดคลิปแบบว่า ถ้าสมมุติว่าอายอยากเฮ็ดคลิปแบบว่าวิดีโอเว้าแบบนี้นะ ยกตัวอย่างคอมเมนต์เยอะแยะนะคะ แต่ว่าอายจะมาพูดเฉพาะวันที่อายไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย อายก็จะยกตัวอย่างมาคุย พูดปะกับทุกคนนะคะ บางครั้งเฮาบ่ได้เป็นคนคนนั้น พี่น้องบ่ได้เป็นอาย พี่น้องบ่รู้ดอกนะคะ มันแปลว่าที่เพิ่นบอกว่าทำไมต้องเอาเรื่องมาพูดออกมาในโซเชียล แต่ถ้าสมมติว่าเรื่องที่อายเอามาเว้าในโซเชียลเนี่ย เป็นสิ่งที่อาย เป็นที่เดียวที่อายระบายออกมา เป็นที่เดียวที่อายแบบว่าพูดได้อย่างเงี้ย อายบ่รู้ว่าอายสิเว้าให้ไผฟังบัดนี้ มันก็อาจจะเป็นทางที่ดีหรือเปล่านะคะ รับฟังได้ ด่าได้ แต่อย่าแรง อายนี่เป็นคนใด อายบ่ได้เป็นหุ่นยนต์ใด อายมีหัวใจ มีความรู้สึก แล้วก็มีทุกๆอย่าง แต่บ่อยากเว้าคำบ่ม่วนออกไป เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอายเว้าด่าทอ แบบคำคนอื่นว่าแบบนี้ มันส่อถึงสกุลของเราด้วยส่อถึงครอบครัวของเราด้วยนะคะบางครั้งครอบครัวของเราสอนมาดี มันก็อยู่ที่สกุลอยู่ที่ตัวเราเนี่ยบางครั้ง มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าครอบครัวมาสอนมายังไง บางคนได้เห็นคนแบบว่า ครอบครัวสอนมายังไง คุณครูสอนมายังไง ทุกคนจ๋าทุกอย่างนะคะ ครอบครัวสอนมาอีกอย่างหนึ่งแต่มันอยู่ที่สามัญสำนึกของคนคนนั้นนะคะ ครอบครัวสอนมาดี คุณครูสอนมาดี ก็ใช่ว่าคนนั้นจะเป็นคนดี ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา อย่าไปตัดสินใจว่าพอแบบว่าเราเป็นคนบ่ดี ครอบครัวสอนมายังไง เกิดมาจากครอบครัวไหนถึงเป็นคนแบบนี้ ไม่เกี่ยวทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง อยู่จิตใจของเราเอง บางคนเกิดมาจากครอบครัวที่สูงส่ง ก็สันดานไม่ดีก็เยอะแยะ มันไม่เกี่ยวนะทุกคน ถ้าวันหนึ่งแบบว่าเห็นแบบไอออกมาพูดอะไรเงี้ย เวลาที่ไอเหลืออดอย่างเงี้ย คือบางครั้งแบบว่าไอรู้ถ้าสมมติว่าไอน่ะไปตรวจจิตเวชนะคะไอนี่มีความแบบว่าค่อนข้างเป็นไบโพล่าเป็นโรคซึมเศร้าเลยแหละ เพราะว่าเมียของเพื่อนอายเนี่ยอาการเหมือนอายเลยนะคะ คือเพิ่นก็สิตรวจสอบว่าจังไหนจังไหนคืออายนี่อายอยากอยู่คนเดียวบ่อยากคุยนำไผบางเทื่อดีใจบางเทื่อเสียใจอาการคือพี่น้องเห็นนี่แหละ ถ้าสมมติว่าอายไปเจอคุณหมออายก็ได้ยามากินแน่นอนนะคะ เพราะว่าเฮาฮู้อาการเบื้องต้นของตัวเองอยู่แล้ว แต่ทำไมยังไม่ไป เพราะว่าคิดว่ามันยังไม่หนักนะคะทุกคนคิดว่ามันแก้ได้ แต่เวลาเจออะไรที่หนักๆอย่างเงี้ยมันก็แก้ไม่ได้มันก็เสียใจอย่างประมาณนี้นะไอก็มาคุยกับทุกคนนะไอไม่ได้ปากร้ายไอก็เป็นไอเหมือนเดิม ถ้าไอปากร้ายขึ้นมาเจ้ารับบ่ได้แน่นอน แต่ไอก็คิดว่าไอก็คงจะเป็นคนที่ไม่ปากร้ายนะทุกคนจ้ะยังจะเป็นคนที่น่ารักสำหรับทุกๆคนนะแต่บางครั้งที่ออกมาเว้าออกมาพูดมาจาก็อยากมาอธิบายในแบบของตัวเองบ้างนะวันนี้ก็อยากให้ทุกคนเบิ่งว่าไอแต่งลุคแบบนี้โอเคว่ะทุกคนจ้ะสิแต่งหน้าแต่งตัวได้วันนี้บ่ออนซอนเลยเด้อสิงามพูดแล้วแต่ว่าผมนี่เด้ออยากปล่อยผมทุกวันนะทุกคนไออยากปล่อยผมนะอยากปล่อยผมยาวๆเพราะว่าไอก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะผมสวย แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้เพราะอย่างหนึ่งขี้รอสองหัวไอมันไว้หนึ่งวันเนาะสระวันนี้พรุ่งนี้มันแล้ว นี่คือไอเพิ่งสระเมื่อวานเนี่ยไอต้องสระทุกวันแต่ไอก็สระทุกวันไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมผมร่วงนะคะก็ต้องมัดผมอย่างนี้ตลอดอีกอย่างหนึ่งก็เป็นความกระฉับกระเฉงด้วยถ้าสมมติเราเอาไว้แบบปล่อยผมยาวแบบนี้มันก็เฮ็ดเปียกเฮ็ดกันอย่างเงี้ยงานมันยากนะคะทุกคนนี่เป็นได้ก็อยากงามแล้วเนาะไปก่อนเด้อสะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย